วันนี้ก็จะพามาทำ2สไตล์ด้วยกันนะคะ นี่คือเป็นสไตล์แรกนะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นสไตล์แบบเหมือน blush นะคะ เหมือนเป็น สีน้ำได้อารมณ์ art เนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัว นี้ก่อนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ภาพสีตรงนี้นะ โบใช้ภาพนี้นะคะ ภาพนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันดูแบบ ดูขลังๆ ดูมีพลัง powerful มาก ภาพนี้ ก็ ดาวน์โหลดมาจากเว็บ Freepik เช่นเคยค่ะ เป็นเว็บของสาย graphic นะคะ ถ้าคุณ ไม่รู้นี่ก็ ต้องรู้นะคะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น เนี่ยค่ะ ภาพนี้ฟรีด้วยนะ ภาพนี้ดาวน์โหลดฟรีนะคะ ถ้ามันไม่มีมงกุฎนะ แสดงว่าฟรีนะคะ ก็ดีมากเลย โอเคค่ะ สร้างงานใหม่ขึ้นมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เพราะว่าเราชอบท่องอ่าวไทย <laughs> ชอบออกนอกเรื่อง ลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสีก่อน เทสีก่อน โดยเราจะใช้ pattern เท pattern effect ตัวนี้นะคะ แล้วก็ปรับโหมด overlay นี่แหละ โอเคค่ะ ตัวเองปรับเป็นอะไรก็ลืมนะ ปรับ 400 คูณ ปรับ 440 โทนสีเป็นโทนสีน้ำตาล พิมพ์เลยก็ได้ 440 440 ใช้โหมดอะไร สกรีน ใช้โหมดสกรีนนะคะ ทุกคน โอเค ตรง background มันไม่ใช่พอยสำคัญนะคะ วันนี้เราจะมา เรียนรู้การทำ text พิมพ์ข้อความ ที่เราต้องการ ข้อความ welcome welcome เทคอันนี้นะ ก็จะให้อารมณ์แบบ รีแลกซ์ ลูกเล่น น่ารัก ซนๆน่ะ มีความสุข font แบบ happy ใช่ไหม <laughs> คนเราก็มีความรู้สึกแตกต่างกันนะ เวลาที่เรามองอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็มองไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอใช้สีดำไปก่อนแล้วกันนะคะ ใช้เทคอันนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมา เหมือนเป็น หยดเหรอ หยดน้ำอะ หยดสี หยดสี โดยมาที่บรัชนะคะ แล้วก็เลือกหัวบัตรเป็นตัวนี้ แล้วก็มาบรัชตรงนี้ ตรงนี้เป็น0แล้วกันนะคะ ตรงนี้เป็น0ตรงนี้เอาประมาณนี้ เชฟตัวนี้ เท่านี้นะคะ เราจะไม่ปรับความเบลอ เราจะแบบ ให้มันแบบ คมๆ โอเคค่ะ ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็มาละเลงเลยค่ะ เป็นสีดำ คลิก อย่าเยอะนะคะ อย่าใส่เยอะ แค่ให้ดูเป็นแบบว่ามีลูกเล่น เป็นกิมมิคเล็กๆให้กับข้อความนะคะ โอเค ถ้าเราชอบแล้ว เราโอเคแล้ว เราก็ ทำการ โบจะ กรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปเขาไว้ แล้วก็จะ Copy แล้วก็จะซ่อนตัวต้นฉบับไว้ แล้วก็จะคลิกขวา ตัวโฟลเดอร์ที่เรา Copy เมื่อกี้นี้ แล้วก็มาที่ Convert นี่นะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะได้แบบ เป็นภาพเดียวกันแล้วอะค่ะ ทั้ง text ทั้งตัว brush เมื่อกี้นี้ ทีนี้นะคะ แล้วเราก็ ดึงภาพที่ เราโหลดมาใส่ไปอย่างนี้เลย หรือว่าจะเซฟเป็น JPEG แล้วก็มาใส่ก็ได้ แต่โบก็ดึงเข้ามาเลยนะคะ ง่ายดี พอเราทำการ clipping mask แล้วนะคะ เราก็ลองปรับว่าเราอยากได้แบบให้เขาแสดง สีอยู่ตรงไหนอะไรยังไง โอเค สมมติโบชอบประมาณนี้แหละนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นแบบที่1นะคะ นี่คือแบบที่1 แล้วก็แบบที่2 copy เหมือนเดิมนะคะ ซ่อนไว้ ตัวที่2นะคะ จะเป็นแบบ colorful หน่อยนะคะ โบก็จะให้มาที่ตรงนี้นะคะ ล็อกตรงนี้ แล้วก็มาเทสี นะคะ แล้วก็เลือกสี ที่เราจะ เทเข้าไป แล้วก็มาที่ gradient ตรงนี้ ให้เราเลือกเป็น basic อยู่ตรงนี้นะคะ เลือกตรงนี้นะ แล้วก็เป็นโหมดตัวนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ option bar นะคะ เป็นการกำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมให้กับเครื่องมือของเรา แล้วเราก็ทำการ คลิกอย่างนี้เลยค่ะ คลิกลากเทสีเลยนะ แล้วอาจจะเราจะเปลี่ยนสี สีนี้ เอ้ย สีอะไรดี เมื่อกี้สีอะไรนะ สี อ๋อ สีเข้ม ไม่ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าตัวสีเขียวตรงกลางโบจะเลือกโหมดนี้ ขีดเล็กๆก็พอ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัว คลิปนี้นะคะ การตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบน่ารักสดใส เป็นน่ารักสดใสเก๋ๆนะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะว่าเอาไปตกแต่งใช้กับงานของคุณนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปเป็นซีรีส์เกี่ยวกับตกแต่ง text นะคะโบจะเอาการตกแต่ง text นะคะ มานำเสนอมาสอนทุกๆคนในช่อง Rainbow Design นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ